นี่ อ่ะ ปลั๊กไม่ติด ก็คือมันเป็น S แบบมาตรฐานแหละ แต่ว่าเราพร้อมไป ไม่ใช่แก้วเหรอ มีที่วางตอนนี้อยากให้ทุกคนเห็นว่า โอ้ มันรกมากเลยอะ เออ สว่างขึ้นนิดนึง ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน กลับมาเจอกันอีกแล้วนะ หลังจากที่ หายไปนาน <laughs> สองเดือนเนาะ ทุกคนอาจจะแปลกตานิดนึงนะ เพราะว่าเราไปเอาเหล็กจัดฟันออกแล้วนะคะ วันนี้กลับมากับการทำคลิป unbox นะคะ เป็นคลิป unbox แกะกล่องช้อปปิ้งออนไลน์นะทุกคน จะมีทั้งของที่เราซื้อเอง แล้วก็จะมีทั้งของที่เราไปเล่นกิจกรรม แล้วก็ได้เป็นของรางวัลมานะ มาเริ่มที่ชิ้นแรก เป็นอันนี้แล้วกัน เพราะว่าเห็นง่ายสุด สองตัวนี้สั่งมาจาก shein นะทุกคน ตัวนี้เป็นเสื้อกล้ามตัวเล็กปุ๊กปิ๊ก อีกตัวหนึ่งที่ซื้อมาจาก shein เหมือนกัน ก็จะเป็นเสื้อครอปแบบนี้ แขนยาว แล้วก็อันนี้ขอแกะดู อันนี้เป็นเสื้อสายเดี่ยวคอวีทุกคน ตัวใหญ่มาก แต่สวยนะ ผ้าดีเลยแหละ แอบเสียใจตรงที่มันตัวใหญ่ แต่สั่งเบอร์ S นะ ก็คือมันเป็น S แบบมาตรฐานแหละ แต่ว่าเราพร้อมไป อยากให้ทำไซส์ เอส เอส นะคะ <laughs> ต่อไปเนาะ อันนี้ อันนี้น่าจะเป็นเสื้อ เพราะว่ามันมาอยู่ในถุงแบบนี้มันน่าจะเป็นเสื้อ แกะจ้า เป็นเสื้อ เสื้ออะไร ดูโพยแป๊บ เสื้อเบลเซอร์ เออเออ เสื้อไหนอะทางแกะมันอยู่ไหนอะเฮ้ย สวยอะสวยมากเลยทุกคน มันมีซับข้างในด้วย แต่ว่ารุ่นนี้ไม่มีกระเป๋า เป็นลายแบบ เป็นลายแบบตาราง ผ้าไม่หนามากเท่าไหร่ เฮ้ย อืม ฝุ่นแหละ หาดินสอไม่เจอ ดินสอไปไหนเนี่ย ทุกคนเห็นไฟตรงนี้ไหม ที่มันเป็นแบบอย่างเงี้ย อันนี้สั่งมาเหมือนกัน เป็นไฟ แอล อี ดี ทุกคนจะชอบเรียกกันว่าไฟโรเซ่ แต่ว่าอันเนี้ยเราสั่งมาเป็นสี สีส้มๆ ไม่ได้สั่งเป็นสีเดียวกันกับของไฟโรเซ่นะ เดี๋ยวเปิดให้ดู นี่ อ่ะ ปลั๊กไม่ติด เดี๋ยวเปิดให้ดู นี่แบบนี้แบบนี้เออเออเออหันทางนี้ดีกว่าหันไปทำไมทางนู้นวะมันจะเป็นแบบอย่างนี้นะคะเป็นไฟแบบสีส้มๆแบบนี้กลมๆเล็กๆแบบนี้เลยต่อไปเป็นอันนี้ห่อมาเป็นแบบมัมมี่เลยอันนี้คืออะไรอันนี้คืออะไรมันคือแจกันแน่นอนน้องคือแจกันวงกลมสามอันแบบนี้น่ารักกรุบกริบเขาเป็นไม่ใช่แก้วเหมือนเป็นพลาสติกเหรอไม่รู้แต่ว่าสวยน่ารักดีมินิมอลดีเนาะอันนี้น่าจะเป็นสายของบัตรนี่ก็จะมาอยู่ในซองแบบนี้มันเป็นสายคล้องบัตรแล้วก็เป็นแบบคล้องคอเนี่ยอันเนี้ยตรงเนี้ยเป็นช่องใส่บัตรข้างหลังตรงนี้ก็มีช่องใส่บัตรแล้วก็มีช่องใส่เหรียญเงินใส่แบงก์ก็ได้ตรงนี้ก็มีแบบเป็นโลโก้ของเขาอะน่ารักดีต่อไปออกอันนี้ก่อนดีกว่าอ่าอันนี้ดอกไม้ปลอมสั่งมาสองอันเราก็จะเอามาใส่ในนี้นะคะยาวปะรู้สึกว่ามันยาวไปอุ๊ยดอกทิวลิปแบบพอดีอะอ่ะใส่น้องคนนี้ไว้ก่อนน่ารักแล้วก็อันนี้ Vivid and Vogue อ่านถูกในกล่องในกล่องเขาก็จะมีกิฟต์หนีบผมมาให้สองอันบวกกับ วี สีขาวอีกหนึ่งอันตัวเครื่องนะคะสีชมพูเนาะก็เอามันหมุนได้ด้วยเหรออ๋ออย่าทำเดี๋ยวมันพังท่องไว้อย่าซนชอบความแบบมีกิฟต์มาให้ใหญ่ไป <laughs> ไม่ใช่เขาไม่ได้ติดนิ้วกล่องนี้มันคือโคมไฟทุกคนที่มีหน้าตาแบบนี้และก็มีอันนี้แล้วก็มีอันนี้ฟรีหลอดไฟสามสีก็คือตัวนี้ ได้แล้วได้แล้วนี่นี่ นี่คือหลอดไฟที่เขาให้มา แถมมาด้วย มีขาวแบบนวลๆขาวสว่างแล้วก็สีเหลืองมีสามระดับจริงๆน้องมีปุ่มเดียวแบบนี้ เวลากดก็คือต้องแบบ ปึ๊บ ปิด เติบ เปิด เห็นปะ เดี๋ยวไม่มีที่วางตอนนี้อยากให้ทุกคนเห็นว่าโอ้มันรกมากเลยอะจริงๆยังไงก่อน อ่ะ โอเค แล้วสองกล่องสุดท้ายบอกเลยเซ็งมาก แบตกล้องหมด ก็เลยต้องใช้ <laughs> โทรศัพท์มือถือโอเคไม่เป็นไร นะคะสองกล่องสุดท้ายนะคะเป็นของรางวัลที่ได้จากการเล่นเกมสะสมแต้มอะไรประมาณเนี้ยมาที่กล่องอันนี้ก่อนจาก Dish Shop น่าจะเป็นเซรั่มบำรุงผมหรือเปล่าเก็บแล้วบังเอิญแต้มถึงพอดีจ้าก็เลยแบบปิ๊แลกเลยอะไรอย่างนี้เป็นขวดสีเขียวแบบนี้ สำหรับ ผมเสียแล้วก็แห้งแตกปลายค่ะการบำรุงต้องการการบำรุงอย่างเร่งด่วนเงี้ยคือแบบ เอาพวกวิตามินบำรุงผมอะไรแบบเนี้ยเซรั่มบำรุงผมวิตามินบำรุงผมพวกเนี้ยมาเป็นตัวช่วยอีกหนึ่งทางก็ดีนะคะ เอามากล่องนี้กล่องสุดท้าย คือกล่องเนี้ยของรางวัลจากกิจกรรมโค้กของรางวัลจากโค้กเนี้ยส่ง รหัสใต้ฝาโค้กแล้วก็ได้เออได้สักรางวัลหนึ่งอ่ะก็ดีละคุ้มละ เพราะเป็นคนชอบกินน้ำอัดลมอยู่แล้วคือน้องก็มาแบบเล็กๆแบบนี้แหละมันเป็นแบบรูปขวดโค้กคิดว่าน่าจะเป็นที่ชาร์จไร้สายเหรอ ใช่ไหมต้องลองแล้วแหละไม่มีแบบคู่มือหรืออะไรมาเลยอะแม่ก็เดี๋ยวไปลองใช้เนาะโอเคค่ะทุกคนก็ปิดคลิปเลยแล้วกันนะคะแกะหมดแล้วทั้งหมดวันนี้ไปก่อนเนาะเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะใครที่ชอบคลิปนี้นะคะก็ฝากกดไลค์แล้วก็กดแชร์ใครที่ยังไม่ได้กดติดตามปางนะคะก็ฝากกดติดตามปางด้วยนะคะเป็นกำลังใจให้ปางด้วยนะคะทำคลิปต่อไปบ๊ายบาย
ยังไงเราควรนั่งเก็บไหมหรือว่าเอาไว้ก่อนแล้วค่อยมาเก็บ
ไว้ ขออนุญาตโยนขยะ ไปไกลๆ